คุณผู้ชมคะรองเท้าคู่ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะก็คือรองเท้าเพื่อการใช้ชีวิตซึ่งมีความสำคัญที่เรารู้จักกันในนามของรองเท้านินจานั่นเองค่ะโดยผู้ประกอบการในสถานประกอบการแห่งนี้ได้ดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมสร้างงานสร้างรายได้และที่สำคัญรองเท้าคู่นี้ก้าวไกลไปสู่อาเซียนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราตามไปชมกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันพาคุณผู้ชมเข้ามาภายในบริษัท ซี เอช ยู สองพันแปด จำกัดค่ะที่นี่เป็นสถานที่ผลิตรองเท้าเพื่อการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นสินค้า โอท็อป เป็นสินค้าที่ก้าวไกลไปสู่อาเซียนดิฉันพาพูดคุยกับคุณสิรินภัสสวัสดิวรนันท์ซึ่งเป็นผู้บริหารของโรงงานแห่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ ถามก่อนพอเข้ามาแล้วเห็นเลยบอกว่าโอ้โหรองเท้ามากมายเลย ทำไมจึงมีรองเท้าแบบนี้คะ โดยเฉพาะที่คุณสิรินภัสใช้คำว่ารองเท้านินจา ค่ะ กว่าจะมาเป็นนินจาเริ่มมาไงคะ
รองเท้านินจาเนี่ยเริ่มต้นมาจากรองเท้าเพื่อการเกษตรค่ะ เป็นรองเท้าทำสวนที่เป็นภูมิปัญญาของพื้นที่เนี้ยค่ะอำเภอดำเนินสะดวกเราจังหวัดราชบุรี
อืม
ก็อังก็เป็นคนพื้นที่เป็นโดยกำเนิด แล้วก็ เริ่มแนวคิดเนี่ยจากการที่ว่าเอารับไปขายไปจำหน่ายกับลูกค้าแล้วลูกค้ามีคอมเมนต์กลับมาว่าอยากให้ทำให้สวยกว่านี้ทนกว่านี้ได้ไหม เราในฐานะที่เรา จากเดิมเป็นตัวแทนขายเนาะแล้วเราก็ไปบอกกลุ่มแม่บ้านที่เขาทำมาก่อนหน้านี้ค่ะ ก็ มันไม่สามารถมีใครพัฒนาได้อย่างที่ลูกค้าเราต้องการอ่ะ
ค่ะ
เราก็เลยไปศึกษาเพิ่มเติม
อ๋อ
แล้วก็เกิดมาเป็นไอเดียของรองเท้านินจาพื้นยางขึ้นมา ก็สุดท้ายก็ได้จดสิทธิบัตรเป็นลิขสิทธิ์ของ ซี เอช ทู ค่ะ
อ๋อแปลว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือลองทำลองขายก่อนลองไปรับของคนอื่นมาขาย
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็มีความรู้สึกว่าทำ
เป็นเหมือนหารายได้เสริม
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่เพราะว่าเราเราก็คือเป็น พนักงานประจำมาก่อน ทำงานประจำ ไม่ไม่ไม่ได้เป็น
ค่ะ
ทำมาแต่ง บรรพบุรุษไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> เรามาเริ่มเองค่ะ
ค่ะกี่ปีมาแล้วคะ
อ่าแล้ว ปัจจุบันก็เข้าปีที่สิบสาม
สิบกว่าปี
สิบสาม สิบกว่าปีแล้ว
แปลว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาเราเริ่มจากมองเห็นว่าเกษตรกรน่าจะมีรองเท้าที่ปลอดภัยไว้ใช้แบบนั้น
ด้วย แล้วก็จากที่ว่าเราอยากจะให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้า แล้วพอเรารู้จักลูกค้ามากขึ้น เหมือนเรา เรา เราเอาไปจำหน่าย เรารู้จักลูกค้ามากขึ้น เรารู้จักกลุ่มลูกค้ามากขึ้น เราก็เลยต้องการจะทำรองเท้าเพื่อตอบโจทย์
ค่ะ
ให้กับลูกค้าที่เขามีความต้องการในแต่ละกิจกรรม มันก็เลยเกิดเป็นรูปแบบที่หลากหลาย
อ๋อ
ขึ้นมา
แปลว่าดู demand เป็นหลักก่อนที่จะมี supply ออกไปนั่นคือดูความต้องการของคนอยากจะซื้อว่าเขาต้องการใช้อะไรบ้างคะ
ฟังค่ะ
ฟัง
ฟัง ฟัง ฟังผู้ใช้ฟังคนที่ฟังปัญหาเขา
อืม ค่ะ
ว่าเขามีปัญหาอะไร แล้วก็เราจะช่วยเขาไปแก้ปัญหาอะไรด้วยผลิตภัณฑ์ที่เราทำ
ค่ะ
สำคัญ
อืมตอนนั้นลองผิดลองถูกบ้างไหมคะ
โอ้ ลองผิดลองถูกอยู่สองปีค่ะ กว่าจะได้เป็น เป็นรูปร่างแบบนี้นะ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้
อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยไหมคะ
ตัวนี้เป็นรุ่นลิขสิทธิ์มากกว่าค่ะเป็นรุ่นที่จดสิทธิบัตรแล้ว
อ๋อ ค่ะแล้วรุ่นแรกๆนี่คือแบบไหนคะ
นี่รุ่นแรก
อ๋อนี่คือรุ่นแรกเป็นรองเท้าอุ้ยเป็นรองเท้าผ้า
เป็น เป็นรอง
ค่ะ
รองเท้า handmade ที่เอาเศษผ้ามาเย็บ แล้วก็เพื่อต้องการปกป้องเท้าเวลาเราลงไปในโคลน ไม่ให้ของมีคมทิ่มตำ
อืม
ไม่ให้เท้าเราเกิดบาดแผล
โดยเฉพาะเกษตรกรเอ่อรวนสวนไร่นานี่ต้องใช้ได้เลย
ใช่ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นรองเท้าเพื่อการปกป้อง
รูดสิบได้ ค่ะ
เวลาเขาลงสวนเนี่ยมันมีหินมีหอยมีเศษแก้วอยู่ใต้ลำคลอง ใต้คลองท้องร่องเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เลยเป็น เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านว่าทำยังไงที่เอาอะไรมาห่อเท้า เพราะว่ารองเท้าทั่วไปบูทไม่สามารถลงน้ำได้ ก็เกิดเป็นภูมิปัญญาตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ก็จากเดิมไม่ได้สวยแบบนี้นะคะ ก็คือค่อยๆพัฒนาพัฒนาขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
จนของเราเนี่ยออกมาเป็นรูปแบบนี้เนี่ย เกิดจากหนึ่งก็คือเกิดจากคำ คำบอกเล่าของผู้ใช้
ค่ะ
อย่างอันเนี้ยที่มีตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่าบางที
อ้าวทำไมต้องมีเชือก
อ่า เพราะบางทีเขาลงไปในโคลนแล้วเวลาชักเท้าขึ้นมาแล้วตัวเนี้ยมันไม่มาด้วย มันเท้า เท้าไปใน แต่ว่ารองเท้ายังติดอยู่
อ๋อ
ก็เลยมีเชือกตัวเนี้ยรัดอ่าใช่
ไว้ดึง โอ้โห
รัดขึ้นมา คือดูธรรมดาแต่ใช้งานได้จริงเลยอะค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยได้มาก
อ๋อ
แล้วก็เราก็มี มีเสริมส้นตรงเนี้ยกันเหยียบไม่ให้ ไม่ให้ตัวส้นเนี่ยฝัง อ่า เขาเรียกอะไร ซุกเข้าไปใต้ ใต้
อ๋อตรงอ๋อตรงนี้มีเสริมด้วยอืมเออใช่ตรงนี้จะมีเสริมด้วยค่ะ
ใต้ส้นเท้า ใช่ มีเสริม คือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ เพราะว่าลูกค้าบ่นมาเราก็พยายาม
อืมเนี่ยเบามากเลย
ใช่
ค่ะ
น้ำหนักเบา มันก็เลยเป็นที่มาของว่าคำว่านินจาเนี่ยลูกค้าจะบอกว่าเบาคล่องตัวใช่ป่ะ ถ้าเราเป็นเหมือนนินจาญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ ค่ะ
แต่คำว่านินจาเนี่ยเป็นคำเรียกของรองเท้าดั้งเดิมนี้อยู่แล้วอะค่ะก็คือว่าลูก
อืม
เหมือนกับว่าชาวบ้านเขาเรียกกันอยู่แล้วว่ารองเท้านินจารองเท้านินจาเนี่ยคือรู้กันว่ารองเท้าทำสวนบ้านเรานี่เอง
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็คือมันเบาแล้วมันก็คล่องตัวเวลาไปไหนมาไหน แต่ว่าพอเรามาทำเป็นตัวเนี้ยเราก็ยังไม่ทิ้งคุณสมบัติเดิมคือความเบา
ค่ะ
คือเราก็เลยต้องไปออกแบบยางเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้เบาแต่ว่ามีความเหนียวทนไม่ให้ไม่ให้มีการทิ่มทะลุง่าย
อืม
มีความแข็งแรงของดอกยางไม่ให้มันลื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราเลือกใช้ยางพาราเป็นยางพาราเนี่ยมันจะเกาะหนึบทุกพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นพื้นเรียบหินหรือว่าดินโคลน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ กำลังจะบอกว่าอันเนี้ยคือเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นสโลแกนเลยว่าปกป้องทุกย่างก้าว ปกป้องทุกก้าวทนทานเกินคุ้ม แปลว่าใช้ได้สักกี่ปีคะ ถ้าซื้อไปคู่หนึ่งเนี่ย
ลูกค้าสถิตินานสุดเลยนะก็คือห้าปีแต่ว่าเราเคลมไว้แค่สามเดือนนะแต่ลูกค้าใช้นานสุดอ่ะห้าปี
ค่ะ ห้าปี อืม ค่ะ
<laughs> เราก็เลยมีความรู้สึกว่าโหสุดคุ้มจริงๆเลย
คำว่าคุ้มเนี่ยเราต้องถามคำว่าคุ้มต้องถามถึงราคาละ
ก็เลยเกิดเป็นสโลแกน หลักร้อยร้อยกว่าบาท
นะคะ อืม ค่ะ โอ้โห
ใช่
อันนี้คือรองเท้าที่ปกป้องทุกก้าว เอาละ เมื่อมีรองเท้าที่เป็นเขาเรียกว่า เอ่อ ต้นฉบับแบบดั้งเดิม หรือว่า original นะคะ แล้วก็พัฒนามา แล้วแต่ละคู่ที่วางอยู่เนี่ย เกิดการพัฒนายังไงบ้าง บางทีมีเห็นมีดีไซน์ที่เปลี่ยนไป แล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้น ตรงนี้มีแนวคิดจากอะไรคะ
เริ่มเริ่มจากพื้นก่อนมีการถ้าสมมติว่าเราสังเกตเนี่ยเราเริ่มรุ่นแรกที่เราเปลี่ยนพื้นเนี่ยเปลี่ยนจากพื้นดำเป็นพื้นยางแก้วเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
หนึ่งก็คือพื้นดำเนี่ยก็คือเป็นยางพาราที่มันมีมันมีมันมีสูตรผสมของของสารสังเคราะห์ต่างๆใช่ไหมคะส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นยางดิบก็จะมีความแข็งแรงของดอกยางขึ้นแล้วก็น้ำหนักจะเบาขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยก็คือการพัฒนาช่วงแรกๆแต่ตอนหลังเนี่ยมีลูกค้าบอกว่าไปเดินในพื้นที่ที่เป็นโคลนเป็นออฟโรดเป็นอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเกิดเป็นไอเดียของพื้นปุ่มสตาร์ทขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ นี่นี่คือพัฒนาการของรองเท้านินจานะคะ ที่บอกว่าจากรองเท้าที่พัฒนาจากรากหญ้าสู่ระดับชาติ สู่ระดับอาเซียน เดี๋ยว เอ่อ คุณสิรินภัทรจะพาเราไปดูนะคะ พาเราไปดูว่ารองเท้าที่ได้รับการพัฒนาจนถึงลูกค้าที่เป็นกลุ่มออฟโรดนะคะ มีการทำเพิ่มมากขึ้นยังไงบ้างคะ
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นอย่างพื้นปุ่มสตาร์ทเนี่ยไอเดียก็คือมาจากรองเท้าสตั๊ดเตะบอล
อ๋อ
แต่ว่าเรามาออกแบบให้หน้าเท้าใหญ่ขึ้นถ้าเราเห็นว่ารองเท้าสตั๊ดเตะบอลเนี่ยหน้าเขาจะเรียวใช่ป่ะ
เล็กอืม
เวลายืนเนี่ยจะโคลงเท้าแต่นี้เรามันก็ไม่ตอบโจทย์กับเอาไปใช้งานเราก็เลยออกแบบให้หน้าเท้าเนี่ยกว้างเท่ากับพื้น combat ของ standard มาตรฐานรองเท้าทั่วทั่วโลกอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นหุ่น standard ของรองเท้ามาตรฐานเลยคือหน้าหน้ากว้างแต่เสริมขึ้นมาคือจะมีปุ่มแล้วก็ปั๊มแบรนด์ก็ตัวนี้จะเป็นลิขสิทธิ์ของ ซี เอช ยู เหมือนกันก็คือจะมีที่นี้ที่เดียวที่ว่าจะเป็นพื้นปุ่มสตาร์ทที่หน้าใหญ่ตัวนี้จะตอบโจทย์ก็คือว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เอาไปขึ้นดอยอะค่ะสตั๊ดดอยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สตั๊ดดอยจะมีสูงสุดแค่เบอร์ ซี สาม แต่ของเรามีถึง ซี ห้า อะไรเงี้ยก็คือจะไปได้กลุ่มนั้นก็คือไปช่วยเขาว่า
อ๋อ
อ่าถ้าเท้าเขาใหญ่กว่า สี่สาม เนี่ยก็ยังมีทางเลือกก็คือเป็นรองเท้าไทยนินจาบูทนะยังมีอ่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มตกปลา
ค่ะ
ที่บางทีเขาตะลิงอ่ะมันจะมีทางมันจะมีลักษณะลาดชันเนาะเวลาลงบ่อตัวนี้ก็จะไปจิกเกาะซึ่งได้รับความนิยมมากพื้นนี้กับรูปทรงของอีกแบบหนึ่งที่เป็นรูปทรงธรรมดามากเลยนะแต่ว่าพื้นนี้เนี่ยลูกค้าที่กัมพูชาค่ะสั่งสั่งแบบสั่งคือนิยมมากเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาจะมีอดิเรกงานอดิเรกเป็นตกปลาค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ก็
ก็ได้รับความนิยม
เรียกได้ว่าชาวต่างชาติก็สนใจเนี่ยแหละค่ะจึงเป็นที่มาของการความว่าก้าวไกลสู่อาเซียนคราวนี้เดี๋ยวพาเราไปดูว่าเห็นว่ามีลักษณะต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
มีเอ่อรองเท้าที่สะดวกกับการใช้งานดูเหมือนว่าผู้ผลิตจะได้มุ่งมั่นตรงความต้องการของผู้ใช้เป็นหลักใช่ไหมคะ ที่บอกว่ารองเท้าขึ้นดอยนี่คู่ไหนคะ
สตั๊ดขึ้นดอยก็จะเป็นตัวนี้นะคะแล้วก็จริงๆรูปแบบที่มีอยู่ตรงนี้ยังไม่หมด
เดินป่าอืม ค่ะ
หน้ารูปแบบจะมีหน้าเว็บจะเห็นจะมีรูปแบบหน้าเว็บจะหลากหลายกว่านะคะตรงนี้จะเป็นแค่บางส่วนที่ที่เราทำจำหน่ายเนาะก็
จะเห็นได้ชัดเลย สองกลุ่มนี้จะจะใช้งานต่างกันใช่ไหมคะ
ตรงนี้จะ ต่างกันต่างกันก็คือ
อันนี้ยึดเกาะดีกว่า
ถ้าถ้าเทียบกับสองพื้นนี้เอาไปใช้ใช้กิจกรรมอะไรบ้างอย่างเนี้ยถ้าพื้นอย่างนี้เราไม่ดูรูปแบบนะคะ
ค่ะ
ดูที่พื้นเป็นหลักเนี่ยอันนี้จะเหมาะกับทำสวนทำไร่ทำนาเดินป่าก็ได้ส่วนอันนี้ออฟโรดเดินในโคลนในเลนเดินป่าก็ได้อย่างเช่นเดินป่าหน้าฝนเวลาลงทางชันอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็จะจิกเกาะดีจิตอาสาก็ชอบใช้บางทีเขาไปบริจาคของในป่าลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้กันแบบคือน้ำหนักเขาจะเบา
ค่ะ ก็ เรียกได้ว่าใช้ได้ทุกกลุ่มเลย คราวนี้จุดสนใจของกลุ่มประเทศอาเซียนทำไมเขาเลือกซื้อรองเท้าเราคะ
อังว่านะถ้ามานั่งคิดพิจารณาแล้วว่าทำไมเขาถึงเลือกรองเท้าเราเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยที่ลูกค้าสั่งเรามาเนี่ยสั่งทางออนไลน์ก็คือสั่งมาทาง
ค่ะ
ไลน์ แอดแล้วก็ดูข้อมูลทางทางเว็บเพจของเราทางไทยนินจา ไทยนินจา ดอท คอม แล้วก็เรามี Facebook ใช่ไหมคะส่วนหนึ่งที่ที่อังคิดว่าทางอาเซียนทางคนกลุ่มอาเซียนเขามั่นใจแล้วก็บางคนไม่เคยรู้จักมักจีเนี่ยแต่ว่าสั่งออเดอร์ทีหนึ่งอ่ะเป็นพันคู่โดยที่ว่าพร้อมโอนอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ไม่เคยแบบ
ติดต่อกันมาก่อนเลย
นั่น ใช่แต่ว่ามันเริ่มจากลูกค้ารายแรกที่เขามีการสั่งไปทดลองขาย
ค่ะ
ประมาณ สองสาม ปีได้แล้วอะค่ะแล้วมีการแพร่แบบเหมือนมีความได้รับความนิยมจากคนชาวกัมพูชาแล้วก็
เพราะว่าใช้งานได้จริง
ใช่แล้วก็ร้านร้านค้าหาไม่หาหาสินค้าตัวนี้ไม่ได้ก็เลยเกิดเป็นที่มาว่าเขาก็ตามแหล่งของตามมาดูข้อมูลทางด้านข้างกล่อง ของผลิตภัณฑ์ ก็คือตามมาจนพบ ว่าเราอ่ะมี มีฐานผลิตจริง มี มีมาตรฐานจริง มีรีวิวการใช้งานจริง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกิดจากการที่เราทำหนึ่งก็คือทำ ทำสื่อประชาสัมพันธ์ของเราให้มีความน่าเชื่อถือ มีตัวตน แล้วก็ต่อเนื่องในเรื่องของการพัฒนาด้วยอะค่ะ ก็สิ่งหนึ่ง สองก็คือว่าเรื่องความ ซื่อสัตย์ในการที่เขาสั่งมาแล้ว เราก็คือมีการส่งมอบสินค้าที่ได้มาตรฐานต่อเนื่องทุกล็อต ทุก ทุกรอบ แล้วก็เกิดจากการที่ว่าเขาเอาไปจำหน่ายเราไม่มีปัญหา คือทุกคู่เอาลูกค้าเอาไปใช้แล้วเกิดมีการบอกต่อให้มาซื้อซ้ำ มันก็เลยกลายเป็นว่าร้านค้าก็บอกร้านค้าให้มาซื้อ ร้านค้าเล็กๆก็ เริ่มไปเข้าหูร้านค้าส่งในใหญ่ๆในกัมพูชาเงี้ย ก็เริ่มแบบจะรับไปขายกระจายให้ร้านเล็กๆให้เลยกลายเป็นที่มาว่าตอนเนี้ย ก็คือทำส่งกัมพูชาเนี่ย คือปกติเราขายในไทยเป็นหลัก แล้วก็ตอนนี้ก็คือเริ่มมีตัวแทนจากกัมพูชาเริ่มเข้ามาทยอยเข้ามาเป็นร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยท
ประเทศอื่นเหรอคะ
ี่
ในกลุ่มอาเซียน
มีมีลาว แต่ตอนนี้ลาวก็เดิมเราจำหน่ายในลาวเนี่ย ลาวเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนเป็น เขาเรียกเป็นฟาร์มช้างนะ ปางช้าง เป็นฟาร์ม คือจุดแรกที่เราไปจำหน่ายเนี่ยเป็น เป็นปางช้างที่มีคนจากทั่วโลกมาเที่ยวที่ปางช้างที่ลาว แล้วปรากฏว่าตอนนี้ช่วงโควิดเขาปิด แต่ก่อนหน้านี้คือได้รับความนิยมมาก แล้วก็มีชาวต่างชาติที่แบบให้ความสนใจกับรองเท้าไทยนินจาเราอะ เยอะทางทางเจ้าของฟาร์ม เจ้าของปางช้างอะค่ะ มีการแบบเหมือนรีวิวมาให้ ก็ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติว่ามันเป็นแบบ Amazing Shoe มากเลยอะไรเงี้ย เขาก็ใส่แบบเก็บขี้ช้างใส่เดินในฟาร์ม ใส่บางคนนักข่าวของรอยเตอร์มาที่เขามาทำข่าวนั่นก็ใส่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คือแบบเป็นอะไรที่คือหากันมากว่าเขาเลือกที่จะใส่รองเท้าบูทบูทผ้าเรามากกว่ารองเท้าบูทยางที่วางอยู่ข้างๆอย่างเงี้ย อืม ก็เลยกลายเป็นที่มาของการรู้จักและบอกต่อ
อืม ค่ะ ทำให้วันนี้รองเท้านินจาฝีมือคนไทยรองเท้า handmade นั้น ดังไกลไปสู่อาเซียนค่ะ เมื่อครู่นี้เห็นว่ามีโล่รางวัลรางวัลหนึ่งที่ได้รับรางวัลเศรษฐกิจพอเพียง รองเท้าแบบนี้ตอบโจทย์ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือจริงๆพื้นฐานของเราเนี่ยเราก็คือพอเพียงจริงๆอ่ะเราเริ่มจากที่ว่าคือทำเท่าที่ทำเท่าที่กำลังเราเราเราได้ แล้วก็ที่สำคัญคือเราอ่ะ นอกจากเป็นสินค้าที่เอาไปช่วยผู้คนแล้วอ่ะเรายังช่วยชุมชนด้วย คือเรามีการสร้างงานให้กับคนในชุมชน
ค่ะ
ในในจริงๆแล้วของเราทำในโรงงานก็จริงเนาะแต่ว่าเรามีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นชาวบ้านอ่ะ
มาช่วยเราทำ
ที่ จากประมาณสิบครัวเรือนที่ตอนนี้ที่เราเลี้ยงดูอยู่เนาะก็คือมีการป้อนงาน ยิ่งในช่วงนี้เห็นชัดก็คือว่าหลายๆบ้านตกงานก็คืองาน
ใช่ สถานการณ์โควิดอืม
จริงๆใช่การเย็บงานข้างนอกเนี่ยเขาสามารถรับงานที่ไหนมาเย็บก็ได้ แต่เราเป็นเจ้าเดียวที่ว่ามีงานป้อนแล้วก็มีงานเลี้ยงเขาในช่วงสถานการณ์แบบนี้
อืม
เรายังมีงานให้เขาต่อเนื่อง
ค่ะ
ก็กลายเป็น ก็คือทำงานไปได้บุญไปอะแล้วก็เราจะไม่ไม่ฟุ้งเฟ้อคือว่า ทำสมมติเราได้กำไรมาเท่าไหร่เราก็คือ ก็คือต่อเติมช่วยเหลือทำบุญอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นอะไรที่สม่ำเสมอ ทำบุญบ้างทำทำธุรกิจแล้วเงินที่ได้จากธุรกิจก็แบ่งมาทำบุญช่วยสังคมบ้างเงี้ยค่ะมันก็คือเป็นอะไรที่เราค่อยๆก้าวอ่ะเราไม่ได้แบบว่า ฟุ้งเฟ้ออะไรแล้วก็พยายามอยู่ในโหมดของความแบบพอดีค่ะไม่ไม่
นั่น
ไม่แบบเกินตัว
ค่ะนั่นคือเป็นเรื่องของการน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะเรื่องของวิกฤตสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาที่บริษัทเนี่ยปรับตัวยังไงบ้างคะ
ช่วงแรกๆที่วิกฤตที่โควิดเข้ามาใหม่ๆกระทบกระทบเพราะว่ามีนาจำได้มีนาตอนที่โควิดเข้ามาใหม่ๆมีนาหกสามอะค่ะ
กระทบไหมคะ
ก็ตอนนั้นออเดอร์หายไปครึ่งเดือนไม่มีออเดอร์เข้ามาทั้งๆที่เราทำมาสิบกว่าปีไม่เคยมีปรากฏแบบนี้ ก็เราก็เลยปรับตัวโดยการที่ว่าแต่ละยังไงลูกน้องเราต้องเลี้ยงอยู่ไงเราก็ มีการไป คือไปช่วยเขาทำหน้ากากคือไปตอนแรกไปเรียนรู้ก่อนพาลูกน้องไปเรียนรู้เพื่อจะเอารับงานหน้ากากมาให้ลูกน้องทำแล้วก็ ปรับคือปรับตัวตอนนั้นคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกน้องมีงานทำ คือจะไม่ใช่ขายรองเท้าก็ได้ขายอะไรทำอะไรก็ได้ให้ลูกน้องมีงานทำ ก็พอเอาไปลูกค้าเอ้ยเอาลูกน้องไปเรียนรู้การทำหน้ากากเราก็เลยได้แบบหน้ากากมาช่วงนั้นก็ มีออเดอร์หน้ากากเข้ามาสั่งเพราะว่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็มีทำหน้าทำหน้ากากค่ะทำหน้ากากแจกชาวบ้านช่วงแรกๆอะค่ะเราก็ได้ออเดอร์หน้ากากมาได้ออเดอร์ถุงยางชีพมาเราก็มีช่วงดีว่าเราได้ระบายผ้าในโรงงานที่เป็นผ้าบางผ้าผ้าดีนะผ้าเกรดดีผ้าใหม่นี่แหละแต่เราทำรองเท้าไม่ได้เพราะว่ามันบางเกินไป
ค่ะ อืม
ก็มาจวบเหมาะว่าเราได้เอาไปทำ ในส่วนของหน้ากากเอาไปทำกระเป๋าถุงยางชีพก็หนึ่งก็คือได้ระบายของเอาของเก่าเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นเงินสองก็คือได้ลูกน้องได้มีงานทำเลี้ยงกันไปช่วงครึ่งเดือนแรกที่ยังไม่มีงานออเดอร์รองเท้าเข้ามาแต่หลังจากนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบก้าวกระโดดมากคือมีออเดอร์รองเท้าถล่มทลายเข้ามาเลยจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่หยุดเลย
ค่ะ
ก็คือจะมีออเดอร์แบบหลั่งไหลมากเราก็มีการถามกลับไปที่ร้านค้าว่าเอ้ยทำไมออเดอร์เข้ามาแบบหลั่งไหล มันมีคำตอบอยู่คำตอบหนึ่งคือว่าคนหันกลับมาเป็นเพื่อนกับต้นไม้มากขึ้นคือว่ากลับมาสู่วิถีวิถีเกษตรมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าของเราเลยกลายเป็น in trend เลยตอนนี้คือแบบเลยกลายเป็นเข้าล็อกเลยว่าในช่วงที่คนอื่นทำอาชีพไม่ได้เนี่ยแต่คนหันมาทำเกษตรเพราะว่า ทำกินปลูกกินเองอะไรมันปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คนอยู่บ้านก็ทำเกษตรอะไรเงี้ยหรือบางทีคนทำงานอยู่ในเมืองก็ซื้อไปฝากให้กับ พ่อแม่ญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดที่ทำงานต่างจังหวัดที่อะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความส่งความห่วงใยกันผ่านรองเท้าเราอะไรประมาณนี้ก็คือหลายๆโมเมนต์ที่เข้ามาหลายๆเหตุการณ์หลายๆสถานการณ์ที่เข้ามาเนี่ยมันก็เลยตอบโจทย์ว่าทำให้ตอนนี้ทำกันไม่ทันเลยอืม
อืมค่ะชีวิตคนหันเข้าสู่ธรรมชาติมากขึ้นนั่นคือ keyword ของความที่ทำให้เรามีออเดอร์ได้มากมายตรงนี้
ใช่ใช่
พอถึงวันนี้สำหรับตัวพี่เองภาคภูมิใจแค่ไหนคะสำหรับฝีมือคนไทยที่ตอบโจทย์ชีวิตพี่น้องประชาชนเกษตรกรแล้วก็ใช้งานได้จริงและที่สำคัญ เราได้ ไปไกลถึงอาเซียนเลยในฐานะที่เป็นคนไทยรู้สึกยังไงคะถึงความภาคภูมิใจ
ภูมิใจที่ว่าหนึ่งเราได้ผลิตสินค้าที่ว่ามีประโยชน์เราไปช่วยผู้คน ก็เราได้รับ feedback จากหลายๆคนที่เขารอดปลอดภัยจากพวกสัตว์มีพิษอย่างงูอย่างอะไรเงี้ยอย่างของมีคมอย่างบางคนที่อยู่ในในบ้านในอาคารที่แบบเตะชน อะไรอย่างเงี้ยคือพ้นผ่านพ้นตรงนั้นมาได้จากอันตรายที่เกิดจากเท้าอาจจะเกิดจากเท้าเนี่ยเราไปช่วยตรงนั้นได้เราเกิดความภูมิใจมาก
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเราเป็นส่วนหนึ่งของการที่ว่าเราได้ช่วยชุมชนมีการสร้างงานสร้างอาชีพไม่ใช่รอดเฉพาะตัวเองอะไรเงี้ยคือมีความภูมิใจแล้วที่สำคัญทำให้เขาได้รู้จักสินค้าว่าสินค้าไทยเนี่ยก็คือมีประโยชน์แล้วก็มีคุณภาพสร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนแล้วก็ ประเทศได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความภูมิใจที่สุด
ค่ะ
อืม
ต่อรองเท้าสวยๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมดูรูปลักษณ์เนี่ยจะเปลี่ยนไปอู้ตรงนี้มีพื้นหนาด้วยค่ะคราวนี้อยากถามว่าเรื่องของการตลาด เราทำการตลาดแบบไหนคะโดยเฉพาะยุคนี้นะเราจะต้องปรับตัวกับเรื่องของการตลาดมากน้อยแค่ไหนคะ
การตลาดเนี่ยเดิมของของอังเนี่ยเริ่มจากที่ว่าหนึ่งคือทำ ทำของดีก่อน
ค่ะ
ทำของดีให้คนใช้แล้วประทับใจคือเริ่มจากจุดเล็กๆทำของดีให้คนใช้แล้วประทับใจอ่ะแล้วก็ไปบอกคนในครอบครัวบอกเพื่อนบอกคนรู้จักให้มาใช้ตามอันนี้คือเริ่มจากจุดเล็กๆเริ่มจากผู้ใช้ก่อน
ค่ะ อืม
เอ่อสองก็คือว่าพอเริ่มมีคนมาหารองเท้าเรามากขึ้นอ่ะร้านค้าที่เราไปแนะนำอ่ะเขาก็ขายได้ใช่ไหมคะเขาก็เกิด
ค่ะ
เกิดการหมุนเวียนของเงินในร้านค้าเขาเนี่ยเร็ว
อืม
มันก็เกิดการแบบเหมือนเป็นการซื้อซ้ำจากร้านค้าร้านที่หนึ่งร้านที่สองร้านที่สาม
อืม ค่ะ
เป็นเป็นหลัก หลายๆร้านจนปัจจุบันเนี้ยก็คือหนึ่งก็คือเราช่วยเขาหนึ่งเราทำของดีให้ลูกค้าใช้สองก็คือทำของดีให้ร้านค้าได้ขายแล้วก็ร้านค้าขายแล้วก็สิ่งลูกค้ามีการซื้อซ้ำกลับมาร้านค้าก็มีเงินไหลเวียนกลับมาในระบบเร็วขึ้นเอ่อสามก็คือมีการพัฒนาต่อเนื่องมีการเรียนรู้มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็โดยการฟังว่าผู้ใช้ต้องการอะไรไม่ใช่ทำเพราะว่าเราอยากทำอะไร
ค่ะ
แต่ทำเพื่อที่ว่าเราจะไปช่วยอะไรให้กับลูกค้าเราได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยสินค้ามันก็เลยมีความยั่งยืนในตัวเองนะคะ
อืม ค่ะคราวนี้เห็นสวยๆแบบนี้นะคะขั้นตอนในการทำเนี่ยเราใช้เวลาทำนานไหมคะหนึ่งคู่
ก็ หนึ่งคู่ก็หลายขั้นตอนอยู่ค่ะนานนานอยู่
ค่ะ
อย่างวันวันหนึ่งเราก็ทำถ้าเราทำอย่างตัวง่ายๆมันจะมีง่ายมียาก ถ้ายากอย่างเงี้ยวันหนึ่งยังไม่ได้คู่เลย
ค่ะ โอ้โห อันนี้เพราะว่าโอ้โห
ค่ะ
อันนี้หนาสำหรับเดินป่า
อันนี้งานมือแบบทำมือทุกขั้นตอนเลยค่ะเดี๋ยว
โอ้โหนี่เป็นผ้า
พาไปชมได้ ซึ่งแบบ
ค่ะ
คนที่ได้ใส่เนี่ยถือว่าเป็นคนพิเศษมากๆ เพราะว่าคือมันไม่มีมันมีคู่เดียว คู่เดียวสำหรับคนคนนั้นคือสั่งมาเราถึงตัด เพราะมันเป็นแบบ pre-order จริงๆตัวนี้
อ๋อ เป็น pre-order พิเศษ
ใช่ pre-order จริงๆแล้วก็
โอ้ดูข้างในหนามาก
ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ ระบุไซส์
ค่ะ
ระบุพื้น ระบุแบบได้อะไรเงี้ย คือมันมันมัน
อืม
special สำหรับ
ใช่
ลูกค้าคนนั้นๆเลยอะ
อ๋อ
เป็นเป็นรองเท้าสั่งตัด ส่วนรองเท้าที่แบบ
ค่ะ
pre เป็นแบบสั่งแบบ by order เป็นเป็นแบบสต็อกเป็นล็อตอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็คือจะทำ step ขั้นตอนเราก็จะทำเป็นแบบโหลๆขึ้นมา แล้วก็ส่งผลิตเข้าลายผลิตทีหนึ่งเป็นร้อยๆ
อืม
เป็นพันๆคู่ ซึ่งกระบวนการมันก็จะผิดกัน ความประณีตความแต่การใช้งานประโยชน์ใช้งานกลับกลายเป็นว่ารุ่นธรรมดาเนี่ยใช้งานได้ดีกว่านะ เพราะว่าการดูแลรักษาที่ง่ายกว่า
รู้สึกจะเบากว่า
แล้วก็ชิ้นผ้าที่น้อยชิ้นกว่าเนี่ยมันจะทำให้แห้งไวแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายกว่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือได้ความเท่ได้ความแบบ
อ๋อ
unique ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ความนุ่มได้ความแบบฟินส่วนตัวก็จริงแต่ว่า
ดูแลยากกว่า
ดูแลยาก เพราะว่ามันจะแห้งช้ากว่าอ่ะมันก็ต้องเลือกเอาว่าชอบแบบไหน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าบางคนใส่นะคือใส่แล้วแบบ proud ขึ้นมาเลยดูดีขึ้นมาทันทีด้วยการใส่รองเท้าเกษตรเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีที่นี่ที่เดียวแหละที่ทำให้แบบนั้น
ค่ะ
คือเข้าฟาร์มแล้วยังเท่ได้เออ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือความธรรมดาที่ไม่ธรรมดา มีอยู่ที่นี่สำหรับรองเท้านินจา เอาละค่ะ อนาคตค่ะ เราจะมีพิธีการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าต่อยอดหรือว่ามีรูปแบบใหม่ๆเพิ่มขึ้นมายังไงบ้างคะ
รูปแบบใหม่ๆเนี่ยเราก็จะฟังเสียงลูกค้าเรื่อยๆ เพราะว่าเสียงจากผู้ใช้เนี่ยก็จะทำให้เรามีรูปแบบใหม่ๆต่อยอดขึ้นมา อย่างอย่างเราเองเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมีรูปแบบที่หลากหลายได้ขนาดนี้ ปัจจุบันก็ร้อยกว่าแบบแล้วเนาะ ซึ่งมันก็เยอะมาก ก็เกิดจากนี่แหละความต้องการของลูกค้านะ
ค่ะ
เพราะนั้นรูปแบบอนาคตข้างหน้าถามว่าจะพัฒนาไงก็คือมันต้องค่อยๆก้าวไปเราก็ยังบอกไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้คือเราไม่หยุดไม่หยุดที่จะฟังเสียงลูกค้า ไม่หยุดที่จะพัฒนา ไม่หยุดที่จะคือเปิดใจรับ คือจะไม่มีการแบบว่าเออเราทำดีที่สุดแล้วไม่มี
ค่ะ
ดีที่สุดแล้วคือของวันนี้ แต่พรุ่งนี้เรามันจะต้องดีกว่าวันนี้
ต้องฟังเสียงผู้บริโภคเป็นหลักค่ะ
ใช่ใช่
เอาละค่ะ ถ้าหากมีคนสนใจสุดท้ายอยากจะให้คุณสิรินภัทรได้ฝากบอกคุณผู้ชมค่ะ ว่าสนใจรองเท้าแบบนี้จะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างค่ะ
เบื้องต้นเข้าไปชมรูปแบบได้ที่เว็บไซต์นะคะ ไทยนินจา ดอท คอม นะคะ แล้วก็มีอัปเดตเรื่องราวของบริษัทก็ที่ Facebook ไทยนินจาบูธมี เอส ด้วยนะคะ ไทยนินจาบูธมี เอส แล้วก็สั่งซื้อพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ได้ทาง ไลน์ แอด แอด ไทยนินจาค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณสิรินภัสสวัสดิวรนันท์ค่ะ ซึ่งเป็นผู้บริหารของ ซี เอช Shoe สองพันแปด จำกัดที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ แล้วก็บอกเรื่องราวดีๆ บอกต่อให้กับคุณผู้ชมขอบพระคุณมากค่ะค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือฝีมือคนไทย งานของคนไทยที่ก้าวไกลสู่อาเซียน กับที่บอกว่าปกป้องทุกก้าวทนทาน เกินคุ้ม นี่คือรองเท้านินจาผลิตภัณฑ์สินค้า โอท็อป ของประเทศไทย วันนี้เรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ ก็จะส่งต่อให้กับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้ามาเลือกซื้อได้นะคะ รายการต้องนำรายการจากลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ